สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพสิทธิ์พวงสุข เลขที่ 3 อยู่ชั้นป .4/3 ครับ วันนี้จะมาทำการทดลองเรื่องของเล่นจากแม่เหล็กครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำรถจากพลังงานแม่เหล็กครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ ล้อ กล่องไม้จิ้มฟัน แล้วก็แม่เหล็กครับ ซึ่งวิธีการทำก็คือ เจาะใช้อะไรก็ได้มาเจาะที่กล่องของไม้จิ้มฟันครับ เพื่อให้จะได้ใส่ไม้เข้าไปด้านในกล่องไม้จิ้มฟันได้ เพื่อจะได้ใส่ล้อได้ครับ และหลังจากนั้นก็เอาแม่เหล็กมาติดครับ และสิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างก็คือ ไม้ที่ติดกับแม่เหล็กครับ ซึ่งแม่เหล็กมีสองขั้ว มีขั้วเหนือและขั้วใต้ เมื่อขั้วเหนือมาเจอกับขั้วเหนือก็จะเกิดการผลักกันครับ แล้วก็ขั้วใต้เจอกับขั้วใต้จะเกิดการผลักกันครับ ซึ่งจะเป็นดังนี้จะเป็นแบบนี้ครับ ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ